จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ <coughs> บางช่วงเวลาน่ะ มันกะโอเคอยู่ แต่ว่าค่ำแลงมาน่ะ ค่ำแลงมาน่ะ มันคิดพี่น้อง พยายามสุดๆ แล้ว แบบว่าอยากหักห้ามใจ แบบบ่อยากแบบ ต่อไปน่ะคือสิบ่มีแล้วนะ คนที่มาคอยห่วงคอยใยเฮา คอยโทรถามไถ่ ไปกะได้สั่งได้ลาลูกหลานแหน่กะไค ตีโลดแล้ว เคยบอกเคยสอนไว้ตลอด เฮาเป็นคนที่สิแบบว่าอารมณ์ฮ้อนนะ อารมณ์ฮ้อนแล้วก็ปากไว แต่เพิ่นบ่ทันเป็นหยังแล้วก็ฮู้ว่าที่เพิ่นห่วงเนาะ ห่วงโตเฮาที่สุด เพราะว่าเฮาน่ะเป็นคนปากไว ย้านคนซัง ย้านคนซังเวลาเว้าหยังออกไปนะ ปากไวซื่อดอก เฮาเป็นคนปากร้ายหั้นแหล้ว เป็นคนปากร้าย แต่ที่จริงเฮา แต่ว่าใจเฮาบ่ได้ร้ายตามดอก แค่แบบว่าอารมณ์ซื่อๆ ใจเฮาบ่ได้ร้ายตามดอก ลาวก็คอยบอกคอยสอนตลอดว่า บ่ต้องเว้า ใจดีไว้ เพิ่นว่า ความดีน่ะชนะเบิดทุกอย่าง ปวดหัว คิดหลาย ปวดหัวแบบ จักไผสิมาโทรตามเฮาบาดนี้ คันเฮาไปค่ำไปมืดก็โทรตาม อยู่ไสเฮ้ย มากินข้าวเด้อ บ่มี บาดนี้นะ บ่มีแล้ว บ่มี บ่มีอีกแล้ว โตเฮาน่ะ เฮาทำเพื่อพ่อเพื่อแม่มาตั้งแต่แบบไปทำงานอยู่กรุงเทพฯ ทุกข์ยากทรมาน แล้ว
ไปสิ
ทุกข์ยากทรมานแหล้ว ทนทุกข์ทนยาก ไปกรุงเทพทำงานทุกข์ยากลำบากส่ำใด ทำเพื่อพ่อเพื่อแม่เพื่อครอบครัว เพื่ออยากให้พ่อให้แม่สบาย พอคือคุมื้อนี้ กำลังสิสบาย บ่ได้อยู่สบายซ้ำ สงสาร สงสารอีแม่ แบบทุกข์ยากเลี้ยงลูกแบบ เลี้ยงลูกนะลำบากหลาย ทุกข์ยาก อึดข้าวอึดน้ำ บ่มีอยู่บ่มีกิน อึดข้าวคู่ปีคู่ปี บ่มีข้าวกินนะ ก็เฒ่าแม่นะเป็นคนแบกหน้าแบกตาไปหายืมนำพี่นำน้อง พอปีใหม่มาแล้ว ข้าวแล้วก็ เกี่ยวข้าวแล้วก็เอาไปใช้ไปแทนเขา ตกมาปีใหม่ก็อึดอีก นาบ่หลายเด้ ชาวนาบ่หลาย บ่ได้ยินเสียงเลย ที่เฮาเสียใจนะคือแบบ ลาวบ่บอกบ่กล่าวไปเลยตอนลาวสิไป ลาวน่าสิบอกแหน่ว่า เออ ให้เฮ็ดนั่นเด้อ เฮ็ดนี่เด้อ ลาวบ่เว้าเลย ลาวก็บ่เว้า ลาวก็ไปเลย มื้อนั้นน่ะนั่งกินข้าวนำอ้ายอยู่ตอนเช้าน่ะ บาดเป็นน่ะมาเป็นบาดเดียว เป็นบาดเดียวแล้วก็ไป จักเฮาสิเฮ็ดแนวใด ขอโทษเด้อ ขอโทษที่ระบาย มันอัดอั้น อัดอั้นตันใจ ลำบากหลายครอบครัวเฮานะ ตั้งแต่เฮาเกิดมาแบบ ลำบากหลาย ທຸກຍາກກວ່າໝູ່ກໍວ່າໄດ້ວ່າຊັ້ນຊະ ບໍ່ໄດ້ມີອີ່ຫຍັງ ຫາກະຊິມີຄືບ້ານຄືເມືອງແດ່ ກໍຕອນທີ່ລູກໃຫຍ່ ແລ້ວກໍລູກໄປທຳງານຢູ່ກຸງເທບ ໄປທຳງານຢູ່ກຸງເທບ ກໍພໍໄດ້ເງິນແດ່ ມາຊື້ນັ້ນຊື້ນີ້ ພໍບໍ່ໄດ້ເປັນໜີ້. ໃຈຈິງເດີ ເຮົາຢາກເອົາອີ່ແມ່ໄວ້ຫຼາຍໆມື້ ພໍແບບໃຫ້ລາວໄດ້ຢູ່ນຳຫຼາຍໆມື້ແດ່. ດີແຕ່ເຂົາເຈົ້າບໍ່ສັ່ງໃຫ້ເອົາລົງຕັ້ງແຕ່ວັນຈັນ. ຄັນແມ່ນເອົາລົງເຜົາຕັ້ງແຕ່ມື້ວານນີ້ ຈັກຊິເຮັດແນວໃດ ທຳໃຈບໍ່ໄດ້ດອກ ມັນໄວໂພດ ກໍເລີຍເອົາໄວ້ຮອດວັນພະຫັດ. ຕາຈົນອັກເສບ ແສບຕາ ຈະຕາອັກເສບ. ສູ້ບໍ່? ໃຫ້ສູ້ບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ສູ້ມັນກໍສູ້ແບບພຽງລຳພັງຫັ້ນນະ ສູ້ພຽງລຳພັງ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ມີບ່ອນທີ່ຊິປຶກສາ ມີຫຍັງເຮົາກໍບໍ່ມີບ່ອນຊິປຶກສາ. ອັນນີ້ຍັງວ່າບໍ່ມີອີ່ພໍ່ ກໍຍັງມີອີ່ແມ່ໄວ້ຄອຍປຶກສາເລື່ອງນັ້ນເລື່ອງນີ້ ແລ້ວ ເມື່ອຍຫົວໃຈເດ້.